สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เออยู่ปราณบุรีนะคะ ที่นี่วังก์พงค่ะ มีบ้าน presale มาเสนออีกแล้ว หลังนี้นะคะ 56 ตารางวา ราคา 1,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 130 ตารางเมตรเลยค่ะโรงจอดรถนะคะ ปูกระเบื้องและทำหลังคาไว้ให้อย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจอดรถได้ 2 คัน ปูหญ้าไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หลังนี้พร้อมเข้าอยู่ พร้อมเข้าอยู่ยังไงก็คือมีเฟอร์นิเจอร์ทั้ง 3 ห้องนอนนะคะ แล้วแถมแอร์ให้ 3 ตัวค่ะ แถมแท็งน้ำปั๊มน้ำพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูในบ้านค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ หน้าบ้านจะมีสวนหย่อมไว้ให้อย่างนี้เลย หน้าบ้านตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ ประตูบ้านนะคะก็เป็นประตูกระจกค่ะ ภายในตัวบ้านปูกระเบื้องสีสว่างค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่แล้วก็มีช่องรับลมตลอดทั้งแนวเลยนะคะ นี่มี 4 ช่องเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ติดแอร์หรือว่าไม่ได้เปิดแอร์นะคะ สามารถเปิดกระจกรับลมตัวนี้ได้เลยค่ะ ห้องโถงกว้างมาก น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พาไปชมห้องนอนที่ 1 เป็น master นะคะ อยู่โซนหน้าบ้านค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอน master นะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอห้องโหห้องนี้นะคะ ดูสิคะกระจกรอบห้องเลยสูง ฝ้าก็สูง ห้องก็โปร่งนะคะ มีกระจกภายในตัวบ้านนะคะ อันนี้สามารถเปิดรับลมได้ถ้าไม่เปิดแอร์นะคะ อันนี้จะอยู่โซนหน้าบ้าน ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ใส่ที่นอน king size ได้เลยนะคะ จะมีตู้เสื้อผ้า เรามีที่นอนแถม มีตู้เสื้อผ้าและมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องนี้นะคะก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำเราแถม rain shower ไว้ให้อย่างนี้เลยนะคะ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ได้เลยค่ะ ซื้อกับพี่เอแถมฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยอ่ะพี่เอแถมอย่างเดียวเลยค่ะ และนี่อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนที่2ค่ะ ต่อปลั๊กทำปลั๊กไว้ให้วางทีวีนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้เหมือนกันทุกห้องนะคะ ทั้ง3ห้องใส่แอร์ให้ด้วย หลังนี้น่ารักมากเลยค่ะ ติดกระจกไว้อย่างนี้รอบบ้านเลยนะคะ แสงเข้าแล้วก็รับลมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้เหมาะ1,099,000เอง น่าซื้อมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะพาไปชมห้องครัวกันเลย ห้องครัวก็มีประตูปิดให้นะคะ โหน่ารัก นี่มีแถมเคาน์เตอร์ครัว มีแถมซิงค์ไว้ให้ด้วยค่ะ มีห้องเก็บของให้ด้วยนะคะ มีประตูออกหลังบ้านค่ะ หลังนี้น่ารักมากนะคะ ข้อดีของเขาเลยคือปูกระเบื้องไว้ให้รอบบ้านเลยค่ะ เดินได้รอบแล้วก็ไม่ต้องกลัวเขอะดินเลยนะคะ หลังบ้านจะมีโซนซักล้างนะคะ ค่ะ และแท้งน้ำปั๊มน้ำนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะทางเจ้าของบ้านนะคะ เราแถมแท้งน้ำปั๊มน้ำให้ค่ะ แท้งน้ำ2,000 ลิตรนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำเดี๋ยวเราจะติดตั้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตากผ้าได้สบายๆเลยค่ะ ลมเข้านะคะรั้วก็สูง 150 ค่ะ เดี๋ยวพี่เอพาเดินดูรอบๆบ้านนะคะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆฝั่งนี้บ้างนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แค่ นี่ค่ะ ด้านข้างของฝั่งนี้นะคะ ที่จะมาอุ้ยตรงนี้ตั้งโต๊ะหินอ่อนนะคะ นั่งปิ้งย่างชาบูได้สบายเลยค่ะ เป็นไงคะ เพื่อนๆชอบไหมคะ บ้านหลังนี้ 1,990,000 บาทนะคะเฟอร์นิเจอร์ทั้ง 3 ห้อง ฟรีเฟอร์นิเจอร์ ฟรีแอร์ แอร์3ตัวเฟอร์นิเจอร์ 3 ห้องนอน แท้งน้ำปั๊มน้ำนะคะ พร้อมเข้าอยู่เลย หลังนี้นะคะ วังก์พง ปราณบุรีค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ 1,990,000 บาทนะคะ พี่เอรับปรึกษาเรื่องแบงค์ให้นะคะ ถ้าลูกค้ายื่นกู้แบงค์ค่ะ หลังนี้จองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ปราณบุรีวังพงนะคะ ไปหัวหินแค่ 15 นาทีนะคะ หรือว่าจะไปค่ายธนรัตน์เนี่ยใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ ยังไงพี่เอขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามพี่เอไว้ด้วยนะคะ อยากได้บ้านสวยๆ ราคาดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่เอด้วยค่ะ วันนี้พี่เอไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ